เราไม่ต้องฝืนแสงแล้วไง ก็เหมือนเราไม่ต้องทำอะไรแล้วมันฝืนน่ะ เหมือนเราฟัง ที่ เขาพูดไปนี่ว่าลูกก็บอกว่าไม่ต้องฝืนแสงปุ๊บมันผ่อนคลายเหมือนเราไม่ต้อง ฝืนกำลังตัวเองอ่ะเพราะปกติคนเรานี่ใช้กำลังกับ ความคิดคือไม่อยากคิดไม่อยากฟุ้งซ่านไม่อยากเครียดไม่อยากหวั่นไหวอยากจะนิ่งอยากจะสงบไม่อยากคิดอะไรอยากจะคลี่คลายผ่อนคลายแสดงว่าเราไปฝืนแสงแล้ว ถ้าเราไม่ต้องฝืนแสงมันก็หยุดของมันเอง ไอ้ความสั่นไหวไม่นิ่งไม่สงบไม่มีความสุขเนี่ยจะหายไปก็อยากจะความนิ่งความสงบความว่างความสุขเข้ามาแทน โดยแสงเข้าไป คือเราไม่ต้องฝืนแสงแค่นี้มันก็ขึ้นหมดเลยทุกส่วนของร่างกายทุกจุดทุกอนูทุกอะตอมทุกนิวตรอนโปรตอนอิเล็กตรอนร่างกายเราเนี่ยทุก สิ่งอย่างในชีวิตเราทั้งชีวิตทั้งรูปทั้งนาม เราไม่ต้องฝืนแสงแล้วเดี๋ยวมันก็คลี่คลายผ่อนคลายหมดเลยเนาะ แล้ววันนี้แม่เลี้ยงไปไหน แม่เลี้ยงไปไหนวันนี้
วันนี้อยู่กับตาครับ
นะ
วันนี้อยู่กับ
อ๋อผัดกัน
ตาครับ ครับ
อ๋อ ก็ไปบอกแม่เลี้ยงด้วยนะไม่ต้องฝืนแสง เดี๋ยวแม่เลี้ยงถามอีก อ่าแล้วตัวน้อยอะ นางน้อยอะ
อยู่บ้านครับ
อ่า
ทำการบ้านครับ
ทำการบ้านอ่าก็ไม่ต้องฝืนแสงเหมือนกันนะ
ครับผม
ก็ไปบอกเพราะว่าช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่จะคลายแม็กแล้วแหละนะทะลุปลุกโปร่งหมดช่วงนี้จะรวยก็รวยกันช่วงนี้แหละจะสุขจะสบายจะดีก็ช่วงนี้แหละนะชีวิตจะมีงานมีเงิน ธุรกิจการงานคล่องไหลปื้ดไหลปื้ดก็ช่วงนี้แหละนะทำอะไรสำเร็จมันก็ช่วงนี้แหละนะที่เราไม่ต้องฝืนแสงนี่แหละ ช่วงที่คนอื่นเขาตกต่ำเราขึ้นสูงสุดคนอื่นเขาลำบากเราจะสบาย นะคนอื่นเขาทุกข์ยากเราก็สุขสบายเพราะว่า มันจะเป็นธรรมชาติของคนที่ฝืนก็จะเหมือนว่ามันไม่ก้าวหน้าแต่เราจะก้าวไปได้เพราะเราไม่ฝืนแสงคือเรามีกำลังเนาะทั้งชีวิตจริงและในความฝันจะเป็นอย่างนั้นเลยก็เลยไม่ต้องฝืนแสงถ้าเราฝืนแสงแล้วเราจะไม่มีแรง เราจะถูก ดูดกำลังไปหมดหรือว่ากำลังเราไม่มีที่จะก้าวไปข้างหน้าเพราะเราฝืนแสง ถ้าเราไม่ฝืนแสงเราจะก้าวหน้าไปเหาะได้ลอยได้ไปนั้นเลยหายตัวได้ปิ้ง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 เลย ไม่ต้องแบบทีละเล็กทีละน้อยถ้าเรายิ่งฝืนเท่าไหร่เรายิ่งไม่มีกำลัง ยิ่งไปใช้กายกายก็ก้าวไม่ออกใช้ใจใจก็หนักใจไม่เบากายไม่เบาก็เหมือนกับว่าเราเหาะไม่ได้ลอยไม่ได้สำเร็จไม่ได้ ก็เลยไม่ต้องฝืนแสงแล้วมันจะ แวบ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  ไวมาก มันจะไวขนาดนั้นไวเหมือนแสง ชีวิตเราเนาะที่เราต้องการสติปัญญาความเฉลียวฉลาดปฏิภาณไหวพริบการงานการเงิน ความรักสุขภาพนะการเดินทางจรทิศความสำเร็จความดีความเด่นความดังความมีความเป็นเงินทองเข้าของมันจะเป็นจริงขึ้นมาด้วยว่ามันไม่ต้องฝืนไง ก็เหมือนต้นไม้ต้นหนึ่งที่มันไม่ต้องฝืนที่จะออกลูกออกดอกออกใบ นะคือมันได้ฝนได้ปุ๋ยได้อากาศดีมันก็จะออก แต่ถ้ามันร้อนจัดเกินแล้งจัดเกินก็เหมือนว่ามันฝืนแสงอยู่ มันก็ไม่มีอะไรออกมาใช่ไหมลูกผลชีวิตคนเราก็เหมือนกันถ้าฝืนแสงก็ไม่มีดอกมีผลในชีวิต แต่ถ้า ไม่ฝืนแสงปุ๊บมันจะเป็นเลยมันจะออกมานะชีวิตเราคิดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองพูดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองทำอะไรก็ได้เงินได้ทองหมดเลย นะเพราะว่าแสงจัดให้นะ <laughs> ก็เดี๋ยวดูผลเนาะอ่า ก็ไม่ต้องฝืนแสงภาวนานะค่ำคืนนี้นะไม่ต้องฝืนแสงอ่าของลูกเราเป็นไงบ้าง สบายภาวนาว่าไงวันนี้
ฮะ
วันนี้ภาวนาว่าไงพ่อว่าไง
ท่องวัน
ภาวนาว่าไง
ท่องกันยังวันนี้ อ๋อเดี๋ยว
ไม่ต้องฝืนแสง
แสง
ไม่
โอ้
ไม่ต้องฝืนแสง พอเราถ้าฝืนแล้วเป็นไง ฝืนแล้วมันหมดแรง
ฝืนแล้วมันแรง
ฝืนแล้วมันหมดแรง เหมือนเราทำงานไม่ไหวแล้วเราไปฝืนทำอ่ะมันจะยิ่งหมดแรงใช่ไหม
ไม่ต้องฝืน
อ่า ไม่ต้องฝืนนะไม่ต้องฝืนแสง อ่าอ่าไม่ต้องฝืนแสง แล้วเดี๋ยวเราก็ได้ดีมีเป็นในสิ่งที่ดีเองเนาะอ่าไม่ต้องกลัวชีวิตนี้นะขอให้เราไม่ต้องฝืนแสงก็พอเนาะอืมและเหมือนเราไม่ต้องฝืนชีวิตนี่แหละฝืนแล้วชีวิตจะลำบาก นะฝืนทำงานแล้วเราฝืนทำแล้วก็ลำบากเราทำตามกำลังก็เสร็จเหมือนกัน การที่เราไม่ต้องฝืนแสงชีวิตเราก็จะอยู่ได้นะเหมือนกันอยู่ได้สบายด้วย นะไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ทุกข์ไม่ร้อนนะนะไม่ต้องฝืนแสงของลูกล่ะ
สบายดีเจ้าค่ะเย็นสบายโล่งโปร่ง
อ่า ก็นั่นแหละไม่ต้องฝืนแสงไปเรื่อยๆเนาะ ภาวนาไม่ต้องฝืนแสงไม่ต้องฝืนแสงแล้วมันจะเบาสังเกตดู เราจะเบาตัวเบาใจโล่งโปร่งสบายผ่อนคลาย เพราะว่ามันจะปลุกปลุกไปหมด
นี่โล่งเบา
อ่านั่นแหละคือเราไม่ฝืนไงไม่ฝืนแสง เราก็บอกตีก็ไม่ต้องฝืนแสงเพราะมันจะมันจะต้องอยู่เรื่อย คือมันจะฝืนอยู่เรื่อยมันจะปิดประตู มันจะล็อกตัวเองอยู่เรื่อยมันจะเก็บตัวตัวอยู่เรื่อยก็เลยมันเก็บตัวล็อกตัวเองครอบงำตัวเอง คอยทำตัวเองให้มืดมนทำตัวเองให้ติดขัดข้องคาทำตัวเองให้กลัวกังวลอยู่เรื่อยเพราะว่าตัวเองเป็นซะเองเนี่ยเพราะเราไปฝืนแสงแต่ถ้าเราไม่ต้องฝืนแสงมันจะไม่เป็นตัวเองละการไม่เป็นตัวเองเป็นแสงทีนี้ ถ้าเป็นตัวเองแล้วมันมีแต่ความมืดเหมือนเราเก็บตัวอยู่ในห้องเหมือนเราคุมโปงอยู่ มันไม่รับรู้อะไรเลยมันก็มืดแต่ถ้าเราไม่ต้องฝืนแสงเราก็เปิดเลยเปิดหน้าต่างเปิดประตูเปิดกำแพงออกก็สว่างเปิดหลังคาก็โล่งเลย นะไม่ต้องฝืนแสงนะอืมของลูกเราเป็นไงบ้าง
วันนี้โล่งเจ้า
โล่งเบาสบายดีก่อน
บ่อึดอัด
อืม ไม่ต้องฝืนแสงเนาะถ้าเราฝืนแสงบดี
สบาย เจ้า
ก็เหมือนเวลาเขาปั้มเราอะถ้าเราฝืนเราเหนื่อยนะ <laughs> ถ้าเราไม่เราไม่ฝืนไม่เหนื่อยนะ <laughs> เห็นว่าเด็กๆอะเวลาเราไปเล่นกับเขาอะตัวน้อยๆอะ ถ้าเด็กมันงอแงมันเหนื่อยนะอ่าถ้าเราเล่นกับเขาเขายิ้มหัวเราะไปเนี่ยเขาจะมีความสุขแล้วเขาก็กินข้าวได้สดชื่นมีชีวิตชีวาแต่ถ้าเขาฝืนงอแงไม่ให้เราเล่นด้วย เขาก็จะหงุดหงิดรำคาญง่ายเด็กคนนั้นนะสังเกตไหม
เจ้า
เออเวลาเราไปเล่นกับเด็กนะเคยเล่นกับเด็กป่ะ <laughs> เด็กตัวน้อยๆนะ <laughs> ถ้าเราเล่นแล้วเขาไม่งองแงเขาจะสนุกมีความสุขเห็นนะเขาจะล่าเริงมีชีวิตชีวาคือเขาไม่ฝืนนะของเราก็เหมือนกันละถ้าฝืนปุ๊บมันก็ติดเลยติดใจติดอารมณ์ติดความรู้สึกติดอยู่ในสมอง นะที่มันติดแล้วมันก็ตันตันมากๆก็หนักหนักแล้วก็เหนื่อยเหนื่อยแล้วก็ท้อหมดกำลัง เราก็เลยไม่ต้องฝืนแสงแสงมาปุ๊บมันจะทะลวงหมดเลย ก็โล่งก็โปร่งก็เบาก็ใสไปเลย อ่า นะลูกนะ อ่าของลูกสาวลูกเป็นไงบ้างอเล็ก วันนี้ภาวนาว่าไงนะ
พอ
ไม่ต้องอะไรลูก
ไม่ต้องฝืน
อ่าไม่ต้องฝืนแสงก็เหมือนลมหายใจเข้าออกเนี่ยลูกเราไม่ต้องไปกั้นลมหายใจปล่อยมันเข้าออกเรายังอยู่ได้ใช่ไหมลูกแต่ถ้าเรากั้นลมหายใจเป็นไงลูก นะคิดว่าจะเป็นไงถ้าเรากั้นลมหายใจไม่หายใจสักสิบนาทีจะเป็นไง อ่ารู้รู้เหรอเคยกั้นเหรอลูก <laughs> นี่ขนาดเราไม่เคยกั้นเรายังรู้ว่ามันตายใช่ไหมลูกแต่ไปรู้ได้ล่ะตรัสรู้ได้เลยเก่งนะอ่า ที่เรารู้เพราะว่าคนตายก็ไม่หายใจ แต่เราไม่หายใจดูก็ไม่ตายหรอกลูกนะเพราะว่าคนเรานี่ไม่ได้หายใจทางจมูกอย่างเดียวทางผิวหนังก็หายใจได้ นะหายใจทางใจก็ได้ นะไม่ใช่ว่าหายใจทางจมูกอย่างเดียวนะ มันก็ไม่ตายหรอกถ้าไม่ถึงเวลาตายทำยังไงก็ไม่ตายลูกไม่เห็นคนที่เขาอยู่ห้อง ไอ ซี ยู โรงพยาบาลนะเขาไม่หายใจแล้วเขายังเอาเอาออกซิเจนเข้าไปแต่ตัวเขาเองไม่ได้หายใจแล้วเขายังไม่ตายนะ อืมนั้นเราจึงบอกว่าถ้าเราไม่ฝืนแสงเนี่ยเราก็จะอยู่ได้ก็เหมือนเราไม่กั้นลมหายใจนั่นแหละเราก็จะอยู่ได้ไม่ตายใช่ไหมลูกแต่ถ้าเรากั้นหายใจเราฝืนแสงก็มันจะตายแล้วนะตายแล้วคือชีวิตมันทุกข์ยากมันลำบากมันวุ่นวายมีแต่เรื่องมีแต่ปัญหานู่นนี่นี่นั่น ไม่จบไม่สิ้นอันนั้นแสดงว่าเราฝืนแสงแล้ว ฝืนแสงแล้วก็มันก็กระทบกระทั่งไปทั่ว ทุกทางเลย มีแต่เรื่องอ่ะมีแต่ปัญหามีแต่ภาระมีแต่ทุกข์แต่ถ้าเราไม่ต้องฝืนแสงหมดเรื่องหมดภาระหมดปัญหาหมดทุกข์หมดห่วง หมดเลย เวลาหลุดก็หลุดหมดเลยแต่ถ้าติดก็ติดหมดเลยเราก็เลยไม่ต้องฝืนแสงก็เหมือนเรากั้นหายใจเนี่ยทุกระบบในร่างกายเราก็รวนหมดเลย ก็คือถ้าลมหายใจไม่มีทุกอย่างก็ใช้การไม่ได้ ปอดไตหัวใจสมองก็ใช้การไม่ได้ถ้าไม่มีลมหายใจนะ ก็เหมือนกันถ้าเราฝืนแสงก็ทุกอย่างก็เอวังเลยจบจบไม่สวย <laughs> ก็เลยไม่ต้องฝืนแสงนะแล้วจะเริ่มต้นด้วยสวยแล้วก็จบก็จะสวยด้วยนะลูกนะ อ่าของลูกเป็นไงบ้าง
อืม เบาเนี่ยเบาตัว
อ่ามันจะเบานะถ้าเราไม่ฝืนเนาะ อ่าก็เลยไม่ต้องฝืนแสงอ่ะถ้าเบาแล้วเดี๋ยวมันก็สำเร็จแหละ อ่าเพราะว่าทุกอย่างมันอยู่ แค่เอื้อมทั้งนั้นแหละ แต่เราเอื้อมไม่ถึงเราไม่มีกำลังจะเอื้อมทุกอย่างอยู่แค่ก้าวแรกแต่ก้าวแรกเราก็ไปไม่รอดแล้วเพราะเราไม่มีกำลัง นะครั้นก็เลยทุกอย่างในชีวิตเราแค่ลมหายใจเข้าออกแค่นี้เองอยู่ที่ปลายจมูกเราเนี่ยเราต้องการอะไรงานเงินชีวิตนะสุขภาพการเดินทางความสำเร็จได้หมดความรักความดีได้หมด แต่ว่าเราไม่มีกำลังที่จะไปหยิบยกไปหยิบฉวยมันแค่นั้นเอง แต่ตอนนี้เราจะมีกำลังแล้วและกำลังเหลือเฟือด้วยของหนักจะเป็นของเบาของยากเป็นของง่าย ของที่ไกลจะเป็นของใกล้ มันจะขนาดนั้นอีกนะมันพิเศษขนาดนั้นอีกครั้นก็เลย ไม่ต้องฝืนแสง นะลูกนะไม่ต้องฝืนแสงดีๆ ใครมีอะไรจะถามอีกบ้างลูก
ตอนนี้ขึ้นภูเขา สบายเลย
ภูเขา ขึ้นภูเขาขึ้นดอย
ดอย